พาท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับพระเอก ก็ได้ดาวร้ายก็ดีครับ หยกเพชรเลิศพร และติดตามไปด้วยนางเอกประจำทีมงานนะครับนางเอกหน้าหอมแก้ม น้องแอมปริญญาครับ และสโนไวท์ไม้หอมครับ
องค์จอม ขัตติยัง เป็นถึงองค์พระ ราชา พร้อมด้วยราชธิดา ช่างมีสง่า ร้นเปี่ยม
เป็นทายาท ราชธิดา ไม่มีใครกล้า เหยียดหยาม มีความสวย ที่งดงาม อยู่ในความ ยอดเยี่ยม เป็นยอดสตรีที่มี ระบบ อยู่ใน ขนบธรรมเนียม
เจริญสุขเถอะลูก นางนาสวยอย่างเดียวเลยแม่น้อง มันเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ฮะ
นาง นางสนมคนสนิทของหม่อมฉันเองเพคะ
นางสนมเป็นยังไงบ้างลูกทุกวันนี้มีความสุขดีหรือเปล่า
หม่อมฉันมีความสุขดีทุกอย่าง กลัวเรื่องเดียว
หวั่นใจเรื่องอะไรลูก
เรื่องพระคู่มั่น หม่อมฉันยังไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อน
เจ้าอย่าหวั่นวิตกไปเลย เรื่องพระคุมัน ถ้าพ่อเลือกแล้ว ต้องรอแน่นอนต้องสมกับเจ้าที่เป็นลูกสาวของพ่อ
เดินทางมาถึงแล้ว
ขอให้เป็นคนดีก็พอเพคะ
นี่เราได้ทำขบวน มาเพื่อจะ ให้น้องชายเราเนี่ยได้รู้จักพระคู่มั่น
เราเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าไหมคะเราเคลียร์พื้นที่ก่อน
ดีจ้ะลุงทิพย์เข้ามา ขี่ม้าป่านนี้ยังถึงหรือยังไม่รู้เนี่ย อ้าวมา มาแล้วเหรอ พี่ให้ขี่ม้ามา เจ้าจะได้ถึงก่อนทำไมพี่นำขบวนมาถึงก่อนเนี่ย
อ้าวสหาย
เพื่อนรักโอ้โห
โอ้โห
อยู่เมืองนี้นั่งเป็นพระสังฆจายเลย
อ้าว
เมืองนี้อุดมสมบูรณ์ดีจริงๆ
ถูกต้องอุดมสมบูรณ์ ประชาชนมีความสุขดิว่ายังไงเดินทางมาขึ้นมาขึ้นมา
ขอนั่งก่อน ข้าพเจ้าเดินทางมา ก็ตามฮะ
หม่อมฉันเป็นห่วงเจ้าพี่ไหมคะ
กลัวจะหก ตกใช่ไหม
ระวังไหมคะ
เดี๋ยวจะหงายท้องไปทั้งคู่ซะ
ตามสัญญาที่ได้มั่นหมายกันไว้
สัญญาอะไรเพื่อน
อ้าวก็ได้มั่นหมายน้องชายของข้ากับ
อ๋อ
ลูกสาวใช่ไหม
ลูกสาวค่ะ
โตเป็นสาวหรือยังตอนนี้
โตแล้ว
นี่เหรอ
นี่นี่แหละลูกสาว
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะลูก
หม่อมฉันศรีอุสาเพคะ
สีอุสาลูกสาวสวยเหมือนพ่อไหมนะ
วันนี้แต่งหน้าเป็นจีนซะด้วยแก้มแดงคิ้วปากแดง
เออ มีเชื้อจีน
นี่ อ๋อ
ไม่
ฮะ
ไม่ยอมทำผม
อ๋อ
ฮะ
ไม่ต้องมา
ไหนล่ะคู่มั่น
ฮะ
แนะนำให้รู้จักหน่อยสิเห็นหน้าเห็นตากันหน่อย
ถ้าอย่างนั้นเราก็จะแนะนำน้องชายให้ได้รู้จัก ลุงฟ้า
ไปเลยจ้ะ
นี่คือคู่มั่นของเจ้ารู้จักกันไว้ซะ
รู้จักพระคู่มั่น
นี่ลูกสีอุสาคู่มั่นของเจ้า
ถอยบังคมพระเจ้าค่ะ
ศรีอุสา
ฝ่ายบังคมเพคะ ฮะ
พ่ออย่างเดียวเลย
หล่อ หล่อเหมือนพี่มันเลยเว้ย
สวยจังเลยพระเจ้าค่ะ เมื่อได้พบ สบตา องค์ราชธิดา เมืองนี้ ถ้าหากมาลัก กับพี่ รับรองไม่มี ไปไหน อยากจะเป็นคู่ อยู่ด้วย เพราะเธอน่าสวย ถูกใจ
ถูกใจไหมวันนี้
ถูกใจพระเจ้าค่ะ
แต่งหน้าจีนเลย
ถูกใจ หน้าตามันพ่อไหมล่ะ
มองลักษณะ ทางที
มองนานๆเลยจ้ะ
คู่มันของสี อุสา องค์ราชบุตร รุ่งฟ้า เขาส่งสายตา มาให้ เราคอยนั่ง สังเกต มองเหมือน มีเลส สนัย
ขอเสร็จพี่
ว่ายังไงน้อง
แต่งเลยไหมพระเจ้าค่ะก้าหม่อมฉันพร้อม
เดี๋ยวสิ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นวันนี้มันวันนี้มันวันเที่ยวแต่งได้ยังไงอะ
หม่อมฉันก็ไม่ติด
โอ้โหลูกเรา ใจเย็นๆสิลูก
เอาเอา
หยอกเล่นเลยคะ
เอาซองอ่างเปาให้เขาก่อนไหม
น้องมีเชื้อเหรือพระเจ้าค่ะ
เนี่ยดูหน้ามีเชื้ออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเชื้อจีน
ดูน้องเขาก่อนได้รางวัลอ่างเปาจากใครไปไป
ได้อ่างเปาแล้ว
เนี่ย
ฮ่อ
พ่อพ่อ
อ๋ออ่ะ
พูดได้
มีอ๋อมีเชื้อจีนลูกลูกเขามีเชื้อจีน
พูด พูดได้คำเดียวเลยห่อห่อ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ครับผม เสียเสียนี้
ขอบคุณพี่สาวนะคะ
วอไอ้นี่
ก่อนที่จะแต่งงานกัน
ฮ่อ
พระเจ้าอามีสิ่งที่อยากจะแนะนำ
สงสัยพูดได้
ให้เจ้าสองคนอะไร
เดี๋ยวก็พูดได้อย่างเดียวกลับดีกว่า
ไม่อยากจะแต่งซะแล้ว
ห่ออย่างเดียวเลย
จะให้เจ้าสองคนเดินทางไปบวงสรวง
บวงสรวง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในเมือง
อ๋อถ้าเกิดว่าเราจะจัดพิธีแต่งงาน
ถูกต้อง
ต้องพาเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปทำพิธีบวงสรวง
ถูกต้องแล้วเพื่อน
ที่หลักเมืองประจำเมืองของเจ้าก่อนใช่ไหม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเราก็ เอาอย่างนี้ก็ได้นะน้องพี่
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เราต้องไปบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองเขาก่อน
ก้าหม่อมฉันไม่เกี่ยงเลยพระเจ้าค่ะไม่ว่าจะให้ทำอะไรก้าหม่อมฉันพร้อมเสมอพระ
เพื่อจะได้
โอ้โห
เจ้าค่ะ
พร้อมสิเพราะ
ใจมันร้อน
ไม่พร้อมเพราะเขาได้อ่างเปาไปแล้ว
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวพาเราไปได้เลย
ใช่ไปเดี๋ยวเตรียมเดินทางเข้าสู่เมืองสวง
ไปน้องพี่
พระเจ้าค่ะท่านลุง
ไปเถอะลูก
เชิญเถิดพระเจ้าค่ะ
ไปเพื่อน